ครับ วันนี้เตรียมจะฉีดน้ำหมัก EM Nature Care สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม พศ 2564 ก็เตรียมจะฉีดน้ำหมักกันแล้ววันนี้ ใช้แล้วก็มัดให้แน่นเนาะ มัดด้วยยางในจักรยานยนต์ ตัดให้ดี แล้วก็มัดให้แน่น เปิดดูกันหน่อย ว้าว <laughs> ยังดีเหมือนเดิม ที่ไม่ได้เติมกากน้ำตาล แต่เปิดแล้วควรเติมกากน้ำตาลสักครึ่งลิตร นี่ก็ครั้งนี้ครั้งที่3ผมเปิดครั้งที่3นะ ครั้งที่3แล้ว ก็ยังดีอยู่ ก็เดี๋ยวก็จะเติมกากน้ำตาลนิดนึง เมื่อใช้แล้ว ฉีดยางพาราได้ดี ฉีดต้นไม้ได้ทุกชนิด พืชเนี่ย อันนี้ทุเรียนฉีดแล้วใบออกดีจังเลย ใบสวย ก็จะฉีดเพียวๆ ผมฉีดเพียวๆ ผสมน้ำแล้วมันช้าเนาะ มันช้า ลิตรหนึ่งก็ฉีดได้4ต้น แต่ของผมก็จะฉีดต้นละครึ่งลิตรเลยต้นละครึ่งลิตร ก็ใส่ถังก็20ลิตรก็เพียวๆ ผมฉีดได้48ต้น ก็ไม่ถึงครึ่งลิตรดี ก็เอา ก็ประมาณเนี้ยก็ดีอยู่ ของผมใช้สูตรนี้ใช้ประมาณนี้นะ ใช้ดีแต่ของอาจารย์สะเอ็มบุญเสนาเขาจะผสมน้ำ1ลิตร ต่อน้ำ40ลิตรเนาะ แต่ผมใช้เพียวๆของผมเลยอะสูตรของผมผมใช้เพียวๆแต่สูตรของอาจารย์สะเอ็มก็นี่ก็น้ำหมักของสูตรอาจารย์สะเอ็มแหละ แต่ผมใช้ฉีดของผมตามใจผมอะเพราะว่าฉีดกับต้น ก็เข้าดีอะก็เข้าดี เพราะว่าคนกรีดยางเขากรีดเขาทายาเร่งที่ต้นเรายังออกดีดิ แล้วเราฉีดน้ำหมักที่ต้นมันก็ต้องได้ผลดีเหมือนกันแหละ ก็ลองทำดูแล้วกัน ครั้งนี้ผมอาจจะเข้มข้นนิดนึง เพราะผมใช้ถังแค่150 150 ลิตรน้ำ150 ลิตรไม่ใช่ถังลูกนี้ถังลูกนี้จะ200 ลิตรถังลูกนั้น150 ลิตร ถังลูกนี้200 ลิตร แต่ผสมก็สูตรเดิมเหมือนกัน เท่าเดิม กากน้ำตาล5 กิโล เกลือ3 กิโล EM 1 ลิตร ปุ๋ยสูตร25-55 ก็3 กิโล แล้วก็เนเจอร์แคร์1 กิโลแต่น้ำมันน้อย ถ้าน้ำมันน้อยงี้ก็ถ้าจะผสมน้ำ ก็ต้องผสมน้ำธรรมดาของอาจารย์สะเอ็มก็40 ลิตร ต่อน้ำหมัก1 ลิตร เราก็ผสมน้ำสัก60 ลิตรเพราะความเข้มข้นมันเข้มข้นนะเราผสมแบบนี้เข้มข้น ก็ผสมน้ำมากๆหน่อย มันก็สูตรไหนก็ได้ปรับได้ทั้งนั้นเนี่ยใช้ได้หมด ถ้ามันเข้มข้นเราก็ผสมน้ำให้เยอะหน่อยถ้ามันเจือจางก็ลดลงมา ก็ตามสูตรอ่ะง่ายๆ ก็เราใช้ไปก็ จะรู้เองอ่ะพอใช้ไปแล้วเราก็จะรู้เองพืชมันตอบสนองให้เราเห็นอ่ะ เพราะพืชมันจะทำให้เราเห็น ครับ วันนี้ยกมือให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้มีความสุขความสบายและร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับผม